ทำไมยิ่งแก้ปัญหายิ่งทุกข์ เพราะยังไม่เข้าใจอริยสัจสี่ ในชีวิตประจำวันของเรา เราพบเจอปัญหามากมายหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องครอบครัว ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาสุขภาพ หรือแม้กระทั่งปัญหาในใจของตัวเอง เมื่อเจอปัญหาเหล่านี้ สิ่งที่เราทำโดยอัตโนมัติก็คือการพยายามแก้ปัญหาเหล่านั้นให้หมดไป เราคิดว่าถ้าเราแก้ปัญหาได้สำเร็จ ชีวิตของเราก็จะมีความสุข จะไม่มีความทุกข์อีกต่อไป แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ หลายคนพบว่า ยิ่งพยายามแก้ปัญหามากเท่าไหร่ กลับยิ่งเกิดปัญหาใหม่ขึ้นมามากเท่านั้น ยิ่งพยายามหนีความทุกข์มากเท่าไหร่ ความทุกข์กลับยิ่งตามมามากขึ้น ชีวิตก็เหมือนเป็นวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้แก้ปัญหาหนึ่งได้ พรุ่งนี้ก็มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นมาอีก และเราก็ต้องวนเวียนอยู่ในวงจรของแก้ปัญหาไม่รู้จบ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เพราะอะไรเราจึงไม่สามารถแก้ปัญหาให้หมดไปได้จริงๆ คำตอบอยู่ที่การที่เรายังไม่เข้าใจหลักอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เราแก้ปัญหาผิดวิธี แก้ที่ปลายเหตุ แทนที่จะแก้ที่ต้นเหตุที่แท้จริง คลิปนี้จะพาเราไปเข้าใจว่าทำไมยิ่งแก้ปัญหายิ่งทุกข์ และจะแก้อย่างไรจึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง ความเข้าใจผิดข้อแรกที่คนส่วนใหญ่มีก็คือ การคิดว่าปัญหาภายนอกคือต้นเหตุของความทุกข์ เราคิดว่าถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องเงิน เราก็จะไม่ทุกข์ ถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เราก็จะมีความสุข ถ้าเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ชีวิตเราก็จะสงบสุข โดยความเข้าใจแบบนี้ เราจึงใช้ชีวิตไปกับการพยายามกำจัดปัญหาภายนอกทั้งหมด เราทำงานหนักเพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อแก้ปัญหาเรื่องการเงิน เราพยายามควบคุมคนรอบข้างให้ทำตามที่เราต้องการ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ เราดูแลสุขภาพอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ แม้เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้บ้าง ความทุกข์ก็ไม่ได้หายไปไหน กลับกลายเป็นว่าเรามีความกังวลใหม่ๆเกิดขึ้นมา เมื่อเรามีเงินมากขึ้น เรากลัวว่าจะเสียมันไป เมื่อเราควบคุมคนรอบข้างได้ เรากลัวว่าพวกเขาจะไม่อยู่กับเราอีกต่อไป เมื่อเรามีสุขภาพดี เรากลัวว่าจะเจ็บป่วยในอนาคต นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงในทุกขอริยสัจ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากปัญหาภายนอก แต่เกิดจากความยึดติดและความปรารถนาในใจของเราต่างหาก ปัญหาภายนอกเป็นเพียงเงื่อนไขที่กระตุ้นให้ความทุกข์ในเรามาปรากฏ แต่ไม่ใช่ต้นเหตุที่แท้จริงของความทุกข์ เราคิดว่าการแก้ปัญหาคือทางออก ความเข้าใจผิดข้อที่สองคือ การคิดว่าการแก้ปัญหาเป็นทางออกที่แท้จริงจากความทุกข์ เมื่อเราเชื่อว่าปัญหาภายนอกคือต้นเหตุของความทุกข์ สิ่งที่ตามมาก็คือ เราจะใช้วิธีแก้ปัญหาเหล่านั้นเป็นหลัก เราพัฒนาทักษะต่างๆ มากมาย เรียนรู้เทคนิคการแก้ปัญหา การคิดเชิงบวก การตั้งเป้าหมาย การวางแผน เราพยายามทำให้ตัวเองมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการจัดการกับปัญหา เราคิดว่าถ้าเราแก้ปัญหาได้เก่งพอ สักวันหนึ่งเราจะไม่มีปัญหาอีกแล้ว แต่ความจริงคือปัญหาไม่มีวันหมด ชีวิตคือกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกวันมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้น มีสถานการณ์ใหม่ๆที่เราต้องเผชิญ และในทุกๆสถานการณ์ ย่อมมีสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเกิดขึ้นได้เสมอ ยิ่งไปกว่านั้น การแก้ปัญหาหนึ่งมักจะนำไปสู่ปัญหาใหม่อีกหลายปัญหา เมื่อเราได้งานใหม่ที่ดีกว่า เราก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น มีความกดดันมากขึ้น เมื่อเราแต่งงาน เราก็มีปัญหาในการปรับตัวกับคู่ครอง มีภาระทางการเงินเพิ่มขึ้น เมื่อเรามีลูก เราก็มีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของลูก การแก้ปัญหาจึงไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง เพราะมันไม่ได้กำจัดต้นเหตุของความทุกข์ มันเป็นเพียงการเปลี่ยนรูปแบบของปัญหาจากรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งเท่านั้น เหมือนกับการตักน้ำออกจากเรือที่รั่ว แทนที่จะอุดรอยรั่ว เราอาจจะตักน้ำทัน แต่เราก็ต้องตักไปตลอด ไม่มีวันหยุด
ความเข้าใจผิดข้อที่ สาม คือ การไม่เข้าใจธรรมชาติของความเป็นจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราคิดว่าเราสามารถสร้างความมั่นคงถาวรได้ ถ้าเราพยายามมากพอ เราคิดว่าถ้าเราสะสมเงินมากพอ เราจะมีความมั่นคงทางการเงิน เราคิดว่าถ้าเราสร้างครอบครัวที่ดี เราจะมีความสุขตลอดไป เราคิดว่าถ้าเราดูแลสุขภาพดี เราจะไม่เจ็บไม่ป่วย แต่ความจริงคือไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่มั่นคงถาวร เงินที่เราสะสมไว้อาจจะหมดไปได้ด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ครอบครัวที่ดีก็อาจจะมีปัญหาได้ คนที่เรารักก็อาจจะจากไปได้ สุขภาพที่ดีก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ ความพยายามของเราที่จะสร้างความมั่นคงถาวรในสิ่งที่ไม่มั่นคง จึงเป็นเหตุให้เราทุกข์ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงในไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตนของปรากฏการณ์ทั้งหมด เมื่อเราไม่เข้าใจสัจธรรมนี้ เราจึงพยายามต่อต้านกฎธรรมชาติ และนั่นเองที่ทำให้เราทุกข์ อริยสัจข้อแรกคือ ทุกขอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐเกี่ยวกับความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชาติก็เป็นทุกข์ ชราก็เป็นทุกข์ มรณะก็เป็นทุกข์ ได้พบกับสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ ความหมายที่แท้จริงของทุกขอริยสัจไม่ใช่การบอกว่าชีวิตมีแต่ความทุกข์เท่านั้น ไม่มีความสุขเลย แต่เป็นการบอกว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบใดที่เรายังเกิด แก่ เจ็บ ตาย ตราบใดที่เรายังมีความยึดติดและความปรารถนา เราก็หนีความทุกข์ไม่พ้น
คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ เราต้องการเชื่อว่าเราสามารถมีชีวิตที่มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ได้ เราต้องการเชื่อว่าเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้ ถ้าเราพยายามมากพอ แต่ความเชื่อนี้เองที่ทำให้เราทุกข์มากขึ้น เมื่อเราไม่ยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อเจอความทุกข์เกิดขึ้น เรากลับต่อต้าน ปฏิเสธ หนี หรือพยายามกำจัดมันทันที การต่อต้านความทุกข์นี้เองที่ทำให้ความทุกข์มีกำลังมากขึ้น เหมือนกับการพยายามกดน้ำให้จมใต้ผิวน้ำ ยิ่งกดมากเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งพยายามดันขึ้นมามากเท่านั้น การเข้าใจทุกขอริยสัจอย่างแท้จริง คือการยอมรับว่าความทุกข์มีอยู่จริง ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายหรือการยอมแพ้ แต่เป็นการเห็นความจริงอย่างที่มันเป็น เมื่อเรายอมรับความจริงนี้ เราจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติ แต่เป็นครูที่มาสอนเราให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น อริยสัจข้อที่สองคือ สมุทัยอริยสัจ ความจริงเกี่ยวกับเหตุให้เกิดความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัณหาคือความทะยานอยากต่างๆ เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ตัณหามีสามประเภท คือ กามตัณหา ความทะยานอยากในกาม ภวตัณหา ความทะยานอยากที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และวิภวตัณหา ความทะยานอยากที่จะไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่หลายคนมองข้าม ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากปัญหาภายนอก แต่เกิดจากความทะยานอยากในใจของเราต่างหาก เมื่อเราต้องการให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่เราต้องการ และความเป็นจริงไม่เป็นไปตามนั้น ความทุกข์ก็เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น เราต้องการให้คนรอบข้างยอมรับเรา ถ้าเขาไม่ยอมรับ เราก็ทุกข์ เราต้องการมีเงินมาก ถ้าไม่มี เราก็ทุกข์ เราต้องการให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเสมอ ถ้าเจ็บป่วย เราก็ทุกข์ เราต้องการให้คนที่เรารักอยู่กับเราตลอดไป ถ้าเขาจากไป เราก็ทุกข์ ความทะยานอยากนี้ไม่ใช่แค่ความต้องการทางกาย แต่รวมถึงความต้องการทางใจด้วย เราต้องการที่จะเป็นคนดี เป็นคนสำเร็จ เป็นคนที่มีคุณค่า เราต้องการไม่เป็นคนล้มเหลว ไม่เป็นคนที่ไร้ค่า ความต้องการเหล่านี้ล้วนเป็นตัณหาทั้งสิ้น สิ่งที่ทำให้ตัณหาเป็นเหตุแห่งความทุกข์ก็คือ มันทำให้เราไม่สามารถยอมรับความจริงอย่างที่มันเป็น เรามองความเป็นจริงผ่านกรอบของความต้องการของเรา ไม่ใช่มองตามความเป็นจริง เราต้องการให้ชีวิตเป็นไปตามที่เราต้องการ ไม่ใช่ยอมรับชีวิตตามที่มันเป็น นี่คือเหตุผลว่าทำไมการแก้ปัญหาจึงไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง เพราะการแก้ปัญหาเป็นเพียงการพยายามทำให้ความเป็นจริง เป็นไปตามความต้องการของเรา แต่ความเป็นจริงไม่เคยอยู่ในการควบคุมของเราอย่างสมบูรณ์ จึงไม่มีทางที่เราจะแก้ปัญหาได้หมดสิ้น การเข้าใจสมุทัยอริยสัจคือการเข้าใจว่าความทุกข์ของเราเกิดจากภายใน ไม่ใช่จากภายนอก เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะเริ่มหันกลับมามองตัวเอง แทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกตลอดเวลา
อริยสัจข้อที่สามคือนิโรธอริยสัจความจริงเกี่ยวกับความดับทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อตัณหาดับสิ้นไป ความทุกข์ก็ดับสิ้นไป นี่คือสิ่งที่เรียกว่านิพพาน ความดับแห่งกิเลส ความดับแห่งความทุกข์ ข้อนี้เป็นข้อที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมากที่สุด หลายคนคิดว่านิพพานคือสถานที่ใดที่หนึ่ง หรือสภาวะที่ไกลเกินเอื้อม หรือบางคนก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เฉพาะกับพระอรหันต์เท่านั้น แต่ความจริงแล้ว นิโรธคือความเป็นไปได้ที่อยู่ในทุกขณะปัจจุบัน ความดับทุกข์ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีความรู้สึก ไม่มีอารมณ์ หรือกลายเป็นคนที่เย็นชาไร้ความรู้สึก แต่หมายถึงการที่เราไม่ถูกครอบงำโดยความทะยานอยาก ไม่ถูกผลักดันโดยความโลภ ความโกรธ ความหลง เมื่อตัณหาดับ เราจะสามารถอยู่กับความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นได้ เราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างอื่น เราไม่ต่อต้าน ไม่ปฏิเสธ แต่ยอมรับและเข้าใจ เราสามารถเห็นความงามในสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็น นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำอะไรเลย หรือจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามยถากรรม แต่หมายความว่าเราทำสิ่งต่างๆ โดยไม่มีความยึดติด เราทำเพราะความเหมาะสม เพราะความเมตตา เพราะปัญญา ไม่ใช่เพราะความต้องการส่วนตัว ความดับทุกข์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเราปล่อยวางความยึดติด เมื่อเราไม่ต้องการให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่เราต้องการ เราจะรู้สึกเบา รู้สึกอิสระ รู้สึกสงบ แม้ว่าปัญหาภายนอกจะยังมีอยู่ แต่เราไม่ทุกข์กับมัน นี่คือสิ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาพยายามเปลี่ยนสถานการณ์ภายนอก แต่การดับทุกข์เปลี่ยนความสัมพันธ์ภายในของเรากับสถานการณ์นั้น เราไม่ต้องรอให้ปัญหาหมดไปก่อนจึงจะมีความสุข เราสามารถมีความสุขได้ทันทีที่เราปล่อยวางความยึดติด อริยสัจข้อที่สี่คือมรรคอริยสัจ ความจริงเกี่ยวกับทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงอริยมรรคมีองค์แปด คือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ พยายามชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ อริยมรรคมีองค์แปดนี้ไม่ใช่ขั้นตอนที่ต้องทำตามลำดับ แต่เป็นแนวทางที่ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกัน เป็นทางสายกลางระหว่างการตามใจตัณหาและการทรมานตนเอง เป็นวิธีแห่งความสมดุล ความพอดี สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบ คือการเข้าใจอริยสัจสี่ การเข้าใจกฎแห่งกรรม การเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติ เพราะถ้าเราไม่เห็นชอบ เราก็จะไม่รู้จะปฏิบัติไปทางไหน สัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบ คือการมีความคิดที่ปราศจากความโลภ ความพยาบาท และความเบียดเบียน เป็นการหมั่นพิจารณาให้เห็นโทษของกิเลส และเห็นคุณของการปล่อยวาง สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ เป็นองค์แห่งศีล คือการประพฤติทางกาย วาจา และอาชีพให้ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น นี่เป็นรากฐานสำคัญของการปฏิบัติธรรม
สัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ คือการพยายามละสิ่งที่ไม่ดีที่มีอยู่ ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีที่ยังไม่เกิด ทำให้เกิดสิ่งที่ดีที่ยังไม่มี และรักษาสิ่งที่ดีที่มีอยู่แล้ว สัมมาสติ หรือสติชอบ คือการระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ รู้กายในกาย รู้เวทนาในเวทนา รู้จิตในจิต รู้ธรรมในธรรม นี่คือเครื่องมือสำคัญที่สุดในการปฏิบัติ สัมมาสมาธิ หรือสมาธิชอบ คือการมีจิตตั้งมั่น จดจ่อ สงบ เป็นฐานที่ทำให้ปัญญาเกิดขึ้นได้ องค์แปดนี้ทำงานร่วมกันเป็นทางเดียว เมื่อเรามีความเห็นชอบ เราก็จะมีความดำริชอบ เมื่อเรามีความดำริชอบ เราก็จะประพฤติทางกาย วาจา และอาชีพชอบ เมื่อเรามีศีลดีงาม เราก็สามารถพัฒนาสติและสมาธิได้ง่าย และเมื่อเรามีสติสมาธิ ปัญญาก็จะเกิดขึ้น นำเราไปสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์
หนึ่งในวงจรความทุกข์ที่ชัดเจนที่สุดคือการวิ่งไล่ตามความสุขภายนอก เรามักคิดว่าถ้าเราได้สิ่งที่เราต้องการ เราจะมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเงิน ชื่อเสียง อำนาจ ความรัก หรือสิ่งของต่างๆ เราทำงานหนักเพื่อเงิน เพื่อซื้อสิ่งที่เราต้องการ เมื่อซื้อได้แล้ว เรารู้สึกมีความสุขชั่วคราว แต่ความสุขนั้นไม่นานก็จางหายไป แล้วเราก็เริ่มต้องการสิ่งอื่นอีก เริ่มมองหาสิ่งใหม่ที่จะทำให้เรามีความสุข แล้ววงจรก็วนเวียนต่อไป ปัญหาของการวิ่งไล่ตามความสุขภายนอกนี้มีหลายประการ ประการแรก ความสุขที่ได้จากสิ่งภายนอกนั้นไม่ยั่งยืน มันเป็นเพียงความพอใจชั่วคราวที่เกิดจากการได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่เมื่อความพอใจนั้นจางหายไป เราก็กลับมาทุกข์อีก ประการที่สอง ยิ่งเราได้มาก เรายิ่งต้องการมากขึ้น ความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราได้รถคันหนึ่ง เราก็อยากได้รถที่ดีกว่า เมื่อเรามีบ้านหลังหนึ่ง เราก็อยากมีบ้านที่ใหญ่กว่า ความต้องการพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ความพอใจที่ได้รับกลับไม่ได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ประการที่สาม สิ่งภายนอกที่เราได้มานั้นไม่เที่ยง อาจจะเสียหาย สูญหาย หรือเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา ยิ่งเรายึดติดกับสิ่งเหล่านั้นมากเท่าไหร่ เมื่อมันเปลี่ยนแปลงหรือสูญหาย เราก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น ดังนั้น การวิ่งไล่ตามความสุขภายนอกจึงเป็นเหมือนการไล่ตามภาพลวงตา ยิ่งวิ่งไล่มันยิ่งหนีไป ไม่มีวันจะจับได้จริงๆ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่อยู่ที่สภาวะภายในใจของเรา วงจรความทุกข์อีกวงจรหนึ่งคือการพยายามควบคุมสิ่งต่างๆ ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เราพยายามควบคุมอนาคต ควบคุมคนรอบข้าง ควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เราวางแผนอนาคตอย่างละเอียด แต่ชีวิตมีความไม่แน่นอน มีตัวแปรมากมายที่เราคาดเดาไม่ได้ เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามแผน เราก็รู้สึกผิดหวัง ท้อแท้ หรือโกรธ เราพยายามควบคุมคนรอบข้างให้ทำตามที่เราต้องการ แต่คนอื่นก็มีเจตจำนงเสรีของตัวเอง มีความต้องการของตัวเอง มีความคิดของตัวเอง เมื่อพวกเขาไม่ทำตามที่เราต้องการ เราก็รู้สึกผิดหวัง โกรธ หรือเสียใจ เราพยายามควบคุมร่างกายของเราเองให้ไม่เจ็บไม่ป่วย แต่ร่างกายก็มีกฎธรรมชาติของมันเอง มันจะแก่ เจ็บ และตายในที่สุด ไม่ว่าเราจะพยายามควบคุมมากแค่ไหน ความพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นี้เป็นเหตุให้เรามีความเครียด ความกังวล ความวิตกกังวลมากมาย เรารู้สึกเหมือนต้องต่อสู้กับโลกตลอดเวลา ต้องพยายามจัดการทุกอย่างให้อยู่ในมือ แต่ยิ่งพยายามจับยึด มันยิ่งเลื่อนหนีไป สิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือการแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริง ๆ คือใจของเราเอง วิธีที่เราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ แต่สถานการณ์ภายนอกนั้น เราไม่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์
วงจรความทุกข์อีกวงจรหนึ่งที่สำคัญคือ การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา เรามองว่าคนอื่นมีชีวิตที่ดีกว่าเรา มีความสุขมากกว่าเรา มีความสำเร็จมากกว่าเรา และเราก็รู้สึกด้อยค่า รู้สึกไม่พอ ในยุคของโซเชียลมีเดีย การเปรียบเทียบนี้ยิ่งทำได้ง่ายและมากขึ้น เราเห็นภาพชีวิตที่สวยงามของคนอื่น เห็นความสำเร็จของพวกเขา แล้วเปรียบเทียบกับชีวิตของเราเอง และมักจะรู้สึกว่าเราด้อยกว่า แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือ เราเห็นเพียงภาพด้านนอกของคนอื่น ไม่ได้เห็นความทุกข์ ความกังวล ปัญหาต่างๆ ที่พวกเขามี ทุกคนมีความทุกข์ของตัวเอง มีปัญหาของตัวเอง แต่เรามักจะมองเห็นเฉพาะความสุข ความสำเร็จของพวกเขาเท่านั้น การเปรียบเทียบนี้ทำให้เราไม่สามารถซาบซึ้งกับสิ่งที่เรามีอยู่ เราไม่สามารถเห็นคุณค่าของชีวิตของเราเอง เราเห็นแต่สิ่งที่เราขาด สิ่งที่เราไม่มี และนั่นทำให้เราทุกข์ ความจริงก็คือ แต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง มีจังหวะของตัวเอง ไม่มีใครที่ดีกว่าหรือแย่กว่าใคร เรามีแค่คนที่อยู่ในช่วงเวลาต่างๆของชีวิต มีประสบการณ์ที่ต่างกัน มีบทเรียนที่ต่างกัน เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบ เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิตของเราเอง เริ่มเห็นความงดงามที่มีอยู่ในปัจจุบัน และเริ่มเดินบนเส้นทางของเราเอง ด้วยความมั่นใจและความสงบ วงจรความทุกข์อีกวงจรหนึ่งที่สำคัญคือ การหลบหนีจากความเจ็บปวด เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราไม่สบายใจ เรามักจะพยายามหลบหนีด้วยวิธีต่างๆ บางคนหนีโดยการทำงานหนักมากเกินไป เพื่อต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเอง บางคนหนีโดยการใช้สารเสพติด แอลกอฮอล์ บางคนหนีโดยการหมกมุ่นกับความบันเทิง เกม หรือโซเชียลมีเดีย บางคนหนีโดยการหมกมุ่นกับความสัมพันธ์ ปัญหาของการหลบหนีก็คือ มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย มันเป็นเพียงการเลื่อนการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดออกไปเท่านั้น และยิ่งเราหนีนานเท่าไหร่ เมื่อต้องกลับมาเผชิญหน้ามันยิ่งยากขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้การหลบหนียังสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาอีก การทำงานหนักเกินไปทำให้เหนื่อยล้าเครียด การใช้สารเสพติดทำลายสุขภาพ การหมกมุ่นกับสิ่งต่างๆทำให้เราเสียเวลาเสียโอกาสในการพัฒนาตัวเอง สิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด ไม่ใช่ด้วยการต่อสู้หรือต่อต้าน แต่ด้วยการยอมรับและเข้าใจ เมื่อเราหันมามองความเจ็บปวดอย่างใกล้ชิด เราจะพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และมันมีบทเรียนสำคัญมาสอนเรา
วิธีแรกและสำคัญที่สุดในการออกจากวงจรความทุกข์ คือการพัฒนาสติ
สติคือความตื่นรู้ ความระลึกรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันขณะ เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ว่าเรากำลังคิดอะไร รู้สึกอย่างไร ทำอะไรอยู่ในขณะนั้น ปัญหาใหญ่ของคนส่วนใหญ่คือ เราใช้ชีวิตอย่างไม่มีสติ เราทำสิ่งต่างๆ โดยอัตโนมัติ โดยไม่ได้ตั้งใจรู้ เราคิดถึงอดีตหรืออนาคตอยู่ตลอดเวลา แทนที่จะอยู่กับปัจจุบัน เราปล่อยให้ความคิด ความรู้สึกครอบงำเรา โดยไม่ได้สังเกตเห็น การพัฒนาสติทำให้เราเห็นกระบวนการของความทุกข์ขณะที่มันกำลังเกิดขึ้น เราเห็นว่าความทะยานอยากเกิดขึ้นอย่างไร เห็นว่าความยึดติดเกิดขึ้นอย่างไร เห็นว่าความทุกข์เกิดตามมาอย่างไร และเมื่อเราเห็นเราก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงมัน การฝึกสติสามารถทำได้หลายวิธี วิธีพื้นฐานที่สุดคือการนั่งสมาธิ การฝึกสังเกตลมหายใจ สังเกตความรู้สึกในร่างกาย สังเกตความคิด อารมณ์ที่ผ่านเข้ามาผ่านออกไป โดยไม่ต้องจับยึด ไม่ต้องต่อต้าน แค่รู้ แค่สังเกต นอกจากนั้นเรายังสามารถฝึกสติในชีวิตประจำวันได้ เช่น กินอาหารอย่างมีสติ เดินอย่างมีสติ ฟังคนอื่นพูดอย่างมีสติ ทำงานอย่างมีสติ คือทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจรู้ ไม่ปล่อยให้จิตวอกแวกไปไหนมาไหน เมื่อเราฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าชีวิตของเราเปลี่ยนไป เราเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ ที่ไม่เคยเห็น เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น เริ่มมีความสงบภายใน แม้ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายอย่างไร วิธีที่สองคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความยึดติด การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจอะไรเลย ไม่รักใคร ไม่ทำอะไรเลย แต่หมายถึงการไม่จับยึด ไม่ต้องการให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่เราต้องการ เราสามารถรักใครสักคนได้ โดยไม่ต้องครอบครอง เราสามารถทำงานได้ โดยไม่ต้องยึดติดกับผลลัพธ์ เราสามารถมีของใช้สอยได้ โดยไม่ต้องยึดติดกับมัน เราสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะเสีย การปล่อยวางเริ่มต้นจากการรู้จักความยึดติดของเราเอง เมื่อเรามีสติ เราจะเห็นว่าเรายึดติดอะไรบ้าง ยึดติดในความคิดอะไร ยึดติดในความต้องการอะไร เมื่อเราเห็นแล้วก็ค่อยๆ ฝึกปล่อย การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะกับสิ่งที่เรายึดติดมานาน แต่เราสามารถเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ เช่น ลองปล่อยวางความคิดเห็นของเราในบางเรื่อง ลองปล่อยวางความต้องการควบคุมบางอย่าง ลองปล่อยวางความกังวลบางเรื่อง เมื่อเราปล่อยวาง เราจะรู้สึกเบา รู้สึกอิสระ เหมือนมีภาระหนักหลุดออกจากไหล่ เราจะพบว่าเราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับสิ่งต่างๆ มากมายเหล่านั้น เพื่อมีความสุข ความสุขเกิดขึ้นได้เอง เมื่อเราปล่อยวาง วิธีที่ สาม คือการฝึกเมตตาและกรุณา ต่อตัวเองและต่อผู้อื่น เมตตาคือความรักที่ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุข กรุณาคือความเมตตาที่มีต่อผู้ที่กำลังทุกข์ อยากช่วยเหลือให้เขาพ้นทุกข์ ความโกรธ ความขุ่นเคือง ความอิจฉา ความริษยา เป็นความทุกข์ที่หนักมาก เป็นพิษร้ายที่กัดกินใจเรา การฝึกเมตตากรุณาเป็นยาแก้พิษเหล่านี้ การฝึกเริ่มต้นจากมีเมตตากรุณาต่อตัวเองก่อน เราต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ยอมรับตัวเองในสิ่งที่เราเป็น ไม่ต้องบังคับตัวเองให้เป็นไปตามมาตรฐานที่สูงเกินไป หลายคนเข้มงวดกับตัวเองมากจนเป็นเหตุให้ทุกข์ จากนั้นค่อยขยายความเมตตากรุณาออกไปสู่คนที่เรารัก คนที่เป็นกลาง และในที่สุดก็ไปถึงคนที่เราไม่ชอบด้วย นี่เป็นการฝึกที่ต้องใช้เวลา แต่เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆ หัวใจเราจะกว้างขึ้น นุ่มนวลขึ้น เมื่อเรามีเมตตากรุณา เราจะเลิกเห็นคนอื่นเป็นศัตรู เลิกแข่งขัน เลิกเปรียบเทียบ เราจะเห็นว่าทุกคนต่างก็พยายามหาความสุขเหมือนกัน ต่างก็มีความทุกข์ของตัวเอง และเราก็จะมีความเข้าใจ มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น
วิธีที่ สี่ คือการฝึกมองเห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือปัญญาที่สำคัญมากในพระพุทธศาสนา เมื่อเราเห็นอนิจจัง เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ มากเกินไป เราสามารถฝึกมองเห็นความไม่เที่ยงในชีวิตประจำวัน สังเกตว่าความคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไป ความรู้สึกในร่างกายเกิดขึ้นแล้วก็หายไป ไม่มีอะไรคงที่ถาวร สังเกตดูว่าสิ่งรอบตัวเราเปลี่ยนไปอย่างไร ฤดูกาลเปลี่ยน ต้นไม้เปลี่ยน คนเปลี่ยน ทุกอย่างอยู่ในกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเห็นเช่นนี้ เราจะเข้าใจว่าการพยายามจับยึดสิ่งใดให้อยู่คงที่นั้นเป็นไปไม่ได้ การเห็นความไม่เที่ยงไม่ทำให้เราเศร้าหรือท้อแท้ แต่ทำให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะ ทำให้เราซาบซึ้งกับสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ เพราะเรารู้ว่ามันจะไม่อยู่ตลอดไป ทำให้เราใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้ เมื่อเราเข้าใจอริยสัจสี่แล้ว เราจะเริ่มสามารถแยกแยะระหว่างปัญหาภายนอกที่เป็นจริง กับความทุกข์ภายในใจที่เราสร้างขึ้นเองได้ ปัญหาภายนอกเป็นสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ซึ่งบางอย่างเราสามารถแก้ไขได้ บางอย่างแก้ไขไม่ได้ แต่ความทุกข์ภายในใจคือความยึดติด ความต่อต้าน ความไม่ยอมรับในสถานการณ์เหล่านั้น ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บคือปัญหาภายนอก แต่ความกลัว ความกังวล ความโกรธที่เราป่วย นั่นคือความทุกข์ภายในใจ เราสามารถรักษาโรคได้ แต่ถ้าเรายังมีความกลัว ความกังวลอยู่ เราก็ยังทุกข์ต่อไป แม้โรคจะหายแล้วก็ตาม เมื่อเราแยกแยะได้ เราจะรู้ว่าสิ่งใดควรแก้ไข สิ่งใดควรยอมรับ สิ่งใดเป็นงานภายนอก สิ่งใดเป็นงานภายใน การแก้ปัญหาที่แท้จริงคือการทำทั้งสองอย่างควบคู่กัน แก้ปัญหาภายนอกเท่าที่จำเป็นและเป็นไปได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมทำงานกับใจของเราเอง ปล่อยวางความยึดติด พัฒนาสติปัญญา เมื่อเราเข้าใจหลักอริยสัจสี่ เราสามารถแก้ปัญหาได้โดยไม่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง การแก้ปัญหาอย่างมีสติปัญญา คือการแก้ปัญหาโดยไม่มีความยึดติดกับผลลัพธ์ เราทำสิ่งที่ควรทำ ทำอย่างเต็มที่ แต่ไม่คาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เราวางแผนอย่างรอบคอบ แต่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน เราพยายามอย่างเต็มที่ แต่ยอมรับได้เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวัง เราเรียนรู้จากความผิดพลาด แทนที่จะโทษตัวเองหรือคนอื่น
การแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ได้ทำให้เราขาดแรงจูงใจหรือไม่พยายาม ตรงกันข้าม มันทำให้เราแก้ปัญหาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเราไม่เสียพลังงานไปกับความกังวล ความกลัว ความโกรธ เราใช้พลังงานไปกับสิ่งที่สร้างสรรค์ สิ่งที่เป็นประโยชน์ นอกจากนี้เมื่อเราไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เราจะเห็นทางเลือกมากขึ้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้น สามารถปรับตัวได้ดีกว่า และนั่นทำให้เรามีโอกาสแก้ปัญหาได้สำเร็จมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจอริยสัจสี่เราจะเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาแบบรีบด่วน เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน การแก้ปัญหามักจะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แก้เฉพาะหน้า แต่การเปลี่ยนแปลงคือการแก้ที่ต้นเหตุ แก้อย่างยั่งยืน ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่เสมอ การแก้ปัญหาคือการหาเงินมาเพิ่ม แต่การเปลี่ยนแปลงคือการเปลี่ยนนิสัยการใช้จ่าย เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเงิน เปลี่ยนวิถีชีวิต ถ้าเรามีปัญหาในความสัมพันธ์อยู่เสมอ การแก้ปัญหาคือการเปลี่ยนคู่ครอง แต่การเปลี่ยนแปลงคือการเปลี่ยนตัวเราเอง เปลี่ยนวิธีสื่อสาร เปลี่ยนความคาดหวัง เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนต้องใช้เวลา ต้องใช้ความพยายาม แต่มันแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่แก้ชั่วคราว และการเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มต้นจากการเข้าใจอริยสัจสี่ การเห็นต้นเหตุที่แท้จริงของความทุกข์ และการเดินบนอริยมรรคมีองค์แปด สรุป ความจริงที่ว่ายิ่งแก้ปัญหายิ่งทุกข์นั้น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรแก้ปัญหาเลย แต่หมายความว่าเราต้องเข้าใจปัญหาและความทุกข์อย่างถูกต้องก่อน ปัญหาภายนอกไม่ใช่ต้นเหตุที่แท้จริงของความทุกข์ ความยึดติดและความทะยานอยากภายในใจต่างหากที่เป็นต้นเหตุ พระพุทธเจ้าทรงแสดงอริยสัจสี่ให้เราเห็นความจริงนี้อย่างชัดเจน ทุกขอริยสัจบอกเราว่าความทุกข์มีอยู่จริง สมุทัยอริยสัจบอกเราว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ นิโรธอริยสัจบอกเราว่าความดับทุกข์เป็นไปได้ และมรรคอริยสัจบอกเราว่ามีทางที่จะไปถึงความดับทุกข์ เมื่อเราเข้าใจอริยสัจสี่อย่างแท้จริง เราจะเปลี่ยนจากการวิ่งไล่ตามความสุขภายนอก เป็นการสร้างความสงบภายใน จากการพยายามควบคุมโลกภายนอก เป็นการทำความเข้าใจและควบคุมใจของเราเอง จากการเปรียบเทียบและแข่งขัน เป็นการซาบซึ้งและเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี ชีวิตจะมีปัญหาเสมอ นี่คือธรรมชาติของชีวิต แต่เราไม่จำเป็นต้องทุกข์กับปัญหาเหล่านั้น เราสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยความสงบ ด้วยปัญญา ด้วยความเมตตา และนั่นจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข มีสันติมากขึ้น ทางออกจากความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่การแก้ปัญหาทุกอย่างให้หมดไป แต่อยู่ที่การปล่อยวางความยึดติดที่ทำให้เรามองปัญหาเป็นทุกข์ เมื่อเราปล่อยวาง เราจะพบว่าปัญหาก็เป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลบหนี แต่เป็นครูที่มาสอนให้เราเติบโต เรียนรู้ และเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น